แนวทางการเลี้ยงหอยปัง เพื่ออนุรักษ์และเสริมรายได้ หอยปัง เป็นหอยน้ำจืดชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่คู่กับวิถีคนไทยมาช้านาน แต่หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคย และอาจจะเรียกรวมกันว่าหอยโข่งซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนละชนิดกัน หอยปังเป็นหอยน้ำจืดชนิดหนึ่ง มีขนาดใหญ่กว่าหอยโข่งก้นแหลมเรียวยาว มีรอยขดที่ก้นหอย4รอบ ลำตัวเรียวอาศัยในแหล่งน้ำที่มีน้ำตลอดปี ส่วนหอยโข่งมีรอยขดก้นหอย2รอบ อยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไป ท้องไร่ท้องนา มีขนาดใหญ่กว่าหอยเชอรี่ ส่วนเจ้าหอยเชอรี่ มีขดที่ก้น3รอบ เป็นหอยที่เป็นศัตรูชาวนา จนทำให้ชาวนาหันมาใช้สารเคมีกำจัด และทำให้หอยปังหอยโข่งโดนลูกหลงไปด้วย แทบจะสูญพันธุ์หายไปจากท้องนาและแหล่งน้ำธรรมชาติ ปัจจุบันมีผู้เล็งเห็นความเปลี่ยนแปลงนั้น ได้พยายามเพาะพันธุ์หอยโข่งหอยปังเลียนแบบธรรมชาติ ทั้งในบ่อดิน บ่อซีเมนต์และวงบ่อ จนสามารถเพิ่มจำนวนหอยเหล่านี้กระจายขายให้กับผู้ที่สนใจเพาะพันธุ์นำไปแพร่พันธุ์ต่อไป สร้างรายได้เสริม และเพิ่มโอกาสแพร่พันธุ์ของหอยโข่งหอยปังในธรรมชาติต่อไป วันนี้คัมภีร์ชีวิตขอรวบรวมข้อมูลแนวทางการเลี้ยงหอยปังในเบื้องต้น จากผู้รู้ผู้เลี้ยงหลายๆท่าน รวบรวมให้เข้าใจง่ายๆดังนี้นะครับ พ่อแม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์หอยปัง สามารถหาได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ห้วยหนองคลองบึง ที่ยังคงมีความสมบูรณ์ และคงความเป็นระบบนิเวศที่ดีอยู่ แต่ถ้าหาไม่ได้ ก็ลองดูตามตลาดสด ตลาดนัดใกล้บ้าน ถ้ายังไม่มีอีก ก็คงต้องพึ่งช่องทางออนไลน์ในโซเชียล จากเพจ จาก Facebook ผู้ขาย เช่น กลุ่มเพาะเลี้ยงหอยโข่งหอยปัง ซึ่งจะมีผู้เลี้ยงและผู้จำหน่ายพ่อแม่พันธุ์ รวมถึงไข่หอยปังอยู่หลายๆท่าน หรือที่เพจหอยโข่งหอยปัง เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ เพจเพาะเลี้ยงหอยปัง และอีกหลายๆฟาร์มอีกหลายๆท่าน อย่างไงถ้าท่านใดจะซื้อจะขาย ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการกระจายการซื้อการขายช่วยกันอีกช่องทาง การเตรียมบ่อ บ่อที่ใช้เลี้ยงนั้น ก็ตามความสะดวกของผู้เลี้ยง จะเป็นบ่อดิน บ่อดินปูด้วยผ้ายาง บ่อปูน บ่อพลาสติก บ่อผ้าใบสำเร็จรูป หรือภาชนะอื่นๆ ที่นำมาประยุกต์ใช้ได้ บ่อดิน บ่อดินเก่าหากไม่มั่นใจว่ามีศัตรูหอยอาศัยอยู่หรือเปล่า เช่น ปลาไหล ก็ควรสูบน้ำออกให้แห้ง ตากบ่อ โรยปูนขาว ทิ้งไว้สักอาทิตย์ แล้วค่อยปล่อยน้ำเข้าไป ให้สูง 30-50 เซนติเมตร หว่านปุ๋ยคอกลงไป เพื่อเป็นอาหารของพืชน้ำและแพลงก์ตอน จากนั้นนำพืชน้ำลงไป เพื่อสร้างระบบนิเวศให้เหมาะกับการอาศัยของหอยปัง เช่น จอก แหน ผักตบ ผักบุ้ง ผักกระเฉด สาหร่าย เพื่อเป็นอาหารและที่ยึดเกาะของหอยปัง ใส่น้ำ EM เพื่อปรับคุณภาพน้ำบ้างในแต่ละเดือน และควรมีขอบบ่อดินเพื่อให้หอยวางไข่หรือจำศีล ล้อมบ่อด้วยตะข่ายฟ้าตาที เพื่อป้องกันหอยออกไปจากบ่อ และป้องกันศัตรูหอยเข้ามา บ่อปูน ในส่วนของบ่อปูนใหม่ ควรแช่ล้างความเค็มของปูนด้วยการเติมน้ำ3 ใน 4 ของบ่อ ใส่ต้นกล้วยสับ หรือน้ำส้มสายชู แช่ทิ้งไว้สักประมาณ 3-7 วัน มากน้อยตามขนาดบ่อ จากนั้นค่อยปล่อยน้ำทิ้งไป จากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปให้สูง 30-50 เซนเป็นอย่างน้อย เพราะหอยปังจะชอบน้ำลึกไม่เหมือนหอยโข่งที่ชอบน้ำตื้น หากสภาพอากาศร้อนมาก ก็อาจเพิ่มน้ำสูงขึ้น ถ้าสภาพอากาศเย็นจัดก็ลดน้ำลงมา บ่อควรมีระบบท่อน้ำล้นสำหรับระบายน้ำออก และรักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ รวมถึงรูระบายน้ำเสีย เพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำซึ่งจะช่วยให้การจัดการสะดวกมากขึ้น นำพืชน้ำลงไป เพื่อสร้างระบบนิเวศให้เหมาะกับการอาศัยของหอยปัง เช่น จอก แหน ผักตบ ผักบุ้ง ผักกระเฉด กิ่งไม้ ท่อนไม้ เพื่อเป็นอาหารและที่ยึดเกาะของหอยปัง แต่ไม่ควรใส่เยอะมากเกินไป ควรมีพื้นที่ให้แสงส่องลงไปได้บ้าง ใส่น้ำ EM เพื่อปรับคุณภาพน้ำในแต่ละเดือน หรือสังเกตจากสภาพความเน่าเสียของน้ำ ในบ่อควรมีส่วนพื้นที่ที่เป็นดิน ท่อนไม้ ผักตบ เพื่อให้หอยขึ้นมาวางไข่หรือจำศีล โดยการใส่ดินในกระถางและวางลงไปให้พ้นน้ำ หรือหากพื้นที่รอบบ่อเป็นดิน หอยก็จะปีนลงมาวางไข่ด้านล่าง แต่ควรมีการขึงตะข่ายตาถี่รอบบริเวณบ่อ เพื่อป้องกันหอยออกนอกบริเวณ หรือศัตรูหอยเข้ามาทำร้าย หากบ่อเลี้ยงอยู่ในที่โล่งแจ้ง ก็ควรมีสแลนพรางแสง เพื่อป้องกันความร้อน ถ้าร้อนมากไป ก็จะทำให้หอยตายได้ การปล่อยหอยลงบ่อ หอยพ่อแม่พันธุ์โตเต็มวัย อาจจะปล่อยในอัตรา 50 ตัวต่อตารางเมตร ไม่ให้แน่นจนเกินไป เช่น วงบ่อ 1 เมตร ก็ปล่อย 50-60 ตัว หากบ่อใหญ่ก็ใส่ได้มากกว่านั้น หรือตามแต่เราจะหาพ่อแม่พันธุ์มาได้ ส่วนการเลี้ยงหอยขุนขายเนื้อ ก็สามารถใส่ในบ่อได้เยอะกว่านี้ เช่น วงบ่อ 1 เมตร ก็ใส่ 100-200 ตัว ถ้าบ่อใหญ่ก็ใส่ได้เป็นพันตัว ซึ่งจำนวนเหล่านี้ไม่ตายตัวนะครับ อยู่ที่ความเหมาะสมตามการคาดคะเนของผู้เลี้ยง อาหารก็จะเป็นพวกแพลงก์ตอนใต้น้ำ จอก แหน สาหร่าย ผักบุ้ง ผักตบ ผักกระเฉด พืชน้ำที่เราใส่ลงไปนั่นเอง อาจเสริมพวก เศษผัก ต้นกล้วย แตงกวา แตงโม อาหารเม็ดปลาดุก สลับกันไปอาทิตย์ละครั้งตามความสะดวก หากพืชน้ำเริ่มยุบ ก็ควรหามาใส่เพิ่มเข้าไปใหม่ ในส่วนของอาหารเสริมต่างๆ อย่าให้เยอะจนเกินไป เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสีย ต้องลองให้และสังเกตเองว่าที่เราให้หอยกินหมดหรือกินเหลือมากไหม แล้วค่อยปรับการให้ที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงของเราเอง การเปลี่ยนถ่ายน้ำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำไม่ควรปล่อยจนหมดบ่อ เพราะอาจจะทำให้หอยปรับตัวกับน้ำใหม่ไม่ทัน ช็อกตายได้ ควรปล่อยหรือใช้สายยางดูดเอาพวกของเสียก้นบ่อออกไป ประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำในบ่อ ถ้าเป็นน้ำประปา น้ำบาดาล ควรจะเปิดทิ้งไว้ในอ่างก่อน 1-2 คืน ให้คลอรีนหรือตะกอนระเหยก่อน ค่อยตักเทหรือดูดลงบ่อ แต่หากมีการตายของหอยมากหรือต่อเนื่อง ก็ควรถ่ายน้ำทั้งบ่อ ล้างบ่อ และตากให้แห้ง แล้วค่อยลงเลี้ยงใหม่ ทุกๆครั้งที่เปลี่ยนถ่าย ควรใส่น้ำ EM ลงไปด้วย เหล่านี้ก็เพื่อป้องกันการตายของหอยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การวางไข่ของหอยปัง หอยปังนั้นจะวางไข่บนที่สูงกว่าน้ำประมาณ 10-15 เซนติเมตร อาจวางตามริมขอบบ่อ บนพืชน้ำ กิ่งไม้ ท่อนไม้ หรือสวะที่ลอยอยู่บนน้ำ ไข่หอยปังจะมีสีขาว จับเป็นก้อน ลักษณะกลมๆ ระยะตั้งแต่วางไข่จนถึงออกมาเป็นตัว จะใช้เวลาประมาณ 25-30 วัน การไข่แต่ละรอบจะได้ประมาณ 50-100 ฟอง การแยกไข่และบ่ออนุบาล การแยกไข่มาอนุบาลนั้นจะทำเพื่อลดอัตราความสูญเสียจากศัตรูไข่ เช่น หอยทาก มด แมลง นก หนู หรือการโดนน้ำโดยตรง น้ำท่วม การร่วงหล่นลงน้ำ เพราะภัยธรรมชาติ เช่น ลมพายุ เพราะเมื่อโดนน้ำหรือจมน้ำจะทำให้ไข่ฝ่อได้ อีกทั้งการจัดการแบบนี้ทำให้สะดวกสำหรับคัดแยกลงเลี้ยงในบ่อต่างๆต่อไป โดยเมื่อหอยปังไข่ก็จะใช้ช้อนตักแยกออกมาใส่บ่อพัก เช่น กะละมัง จากนั้นใส่ดินลงไปในกะละมัง ให้มีแอ่งน้ำด้านล่าง นำไข่ที่ตักมาวางไว้ในดิน แล้วใช้ดินกลบบางๆอย่างเบามือ เพื่อป้องกันศัตรูไข่หอยจะมาเจาะกินได้ จากนั้นใช้ผ้าปิดคลุมดินไว้ เพื่อสร้างอุณหภูมิให้เหมาะสมในการฟัก ปิดกระมังด้วยแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด แผ่นไม้ หรืออุปกรณ์อื่นๆ เพื่อป้องกันแดด ลม ฝน เพื่อคงอุณหภูมิให้คงที่ ควรเก็บในที่ชายคา ไม่โดนแดดโดนฝนโดยตรงทั้งวัน การเพาะฟักไข่นั้น ไข่จำเป็นต้องได้รับความชื้น แต่ไม่ต้องแช่น้ำ แค่อยู่ใกล้ๆน้ำ ซึ่งก็คือแอ่งน้ำที่เราทำไว้ในบ่อกระมังนั่นเอง และให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการฟัก ซึ่งก็คือการใช้ผ้าหรือแผ่นไม้ปิดเพื่อป้องกันลมเข้า และเพิ่มอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการฟักตัวของหอย ไข่จะฟักภายใน 25-30 วัน โดยไข่จะเริ่มเป็นสีดำ และเริ่มมีรอยร้าว เห็นลูกหอยถูกหุ้มอยู่ในถุงน้ำชัดเจน และก้อนไข่จะนิ่มๆในช่วงระยะวันที่ 20 หลังจากนั้นจะทยอยฟักจนหมดภายใน 5-10 วัน ซึ่งก็ใช้เวลารวมอยู่ประมาณ 25-30 วันนั่นเอง อนุบาลไปประมาณ 1-2 เดือน ได้ลูกหอยขนาดหัวนิ้วก้อย ก็สามารถนำไปปล่อยในบ่อเลี้ยงต่อไปได้ อาหารที่ให้ในช่วงนี้ก็จะเป็นใบมะละกอ เสริมด้วยรำหรืออาหารปลาดุกเล็ก อาทิตย์ละ1ครั้ง ซึ่งการเพาะฟักด้วยวิธีนี้มีอัตราการรอดมากกว่าปล่อยให้ฟักเอง ระยะเวลาการเลี้ยงและราคาขาย การเลี้ยงหอยปัง ตั้งแต่ฟักตัวจนเป็นหอยเนื้อปรุงอาหารได้ จะใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ 6 เดือน ส่วนหอยที่จะนำมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นั้น จะอยู่ที่ 8 เดือนถึง 1 ปี หอยปังนั้นสามารถเริ่มขายได้ตั้งแต่เป็นไข่และลูกหอยลงเดินสำหรับผู้ที่นำไปเพาะเลี้ยงต่อ ส่วนหอยเนื้อสำหรับนำไปปรุงเป็นอาหาร และขายแบบพ่อแม่พันธุ์ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป เช่น ไข่หอยจะอยู่ที่ครอกละ 100-120 บาท หอยเนื้อโลละ 60-100 บาท หากช่วงหน้าแล้ง หอยหายาก ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นถึง 200 บาท พ่อแม่พันธุ์ก็มีตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อย ส่วนราคาที่แน่นอนก็ต้องสอบถามทางฟาร์มเลี้ยงโดยตรงอีกทีนะครับ ตลาดและช่องทางการขาย หอยปังในปัจจุบันถือว่าไม่พอต่อความต้องการบริโภค เพราะไม่ได้มีเยอะมากมายเหมือนสมัยก่อน สำหรับผู้เลี้ยงใหม่ที่ต้องการขาย ควรศึกษาความต้องการบริโภคของคนในพื้นที่ก่อน เช่น ร้านส้มตำ ร้านอาหาร ตลาดนัด ตลาดสด เพราะถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราสะดวกต่อการจัดจำหน่าย เมื่อมีฐานลูกค้าแล้วก็จะมีการกระจายด้วยปากต่อปาก จากนั้นอาจใช้โซเชียลช่วยโฆษณาตามกลุ่ม Facebook เช่น กลุ่มจังหวัด กลุ่มค้าขายในจังหวัด หากสามารถส่งไปต่างจังหวัดได้ ก็โพสต์ขายกระจายไปตามกลุ่มต่างๆ เช่น ตามกลุ่มตามเพจจังหวัดใกล้เคียง มันดูเหมือนยุ่งยากในตอนเริ่มต้น แต่ถ้าทำแล้วได้ผลก็ควรลอง หลายคนที่ประสบความสำเร็จ ก็เพราะได้สื่อออนไลน์ และความมุ่งมั่นของตัวเองช่วย ฉะนั้นอย่าไปกลัว เมื่อโลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราทุกวันก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ ปัญหาเกี่ยวกับหอยตาย ปล่อยหอยลงบ่อแล้วตาย อาจเป็นที่บ่อที่เลี้ยง หากเป็นบ่อปูนใหม่ ได้ทำการปรับสภาพบ่อจากความเค็มของปูนที่ทำบ่อหรือยัง ควรแช่ด้วยต้นกล้วยสับ หรือน้ำส้มสายชู ทิ้งไว้สัก1 อาทิตย์ ที่มาของหอย เช่น จับจากธรรมชาติ หอยอาจบอบช้ำจากการจับ เปลือกกระแทกกัน ทำให้เครียดและตายได้ ซื้อมาจากตลาด อาจผ่านการแช่ล้างด้วยน้ำประปาที่มีคลอรีน ทำให้หอยอ่อนแอ และทยอยตายได้ สั่งซื้อจากออนไลน์ อาจมีความเครียดจากการเดินทางไกล ควรมีการพักก่อนลงบ่อ เพื่อดูอาการให้แข็งแรงก่อนปล่อยลงบ่อเลี้ยง เลี้ยงได้เป็นเดือนแล้วทยอยตาย ต้องจับหอยที่ตายออกจากบ่อโดยด่วน เพราะมันจะทำให้หอยตัวอื่นๆตายตาม แม้หอยที่เหลือในบ่อจะแข็งแรงมากก็ตาม ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ ทำความสะอาดบ่อ ตากให้แห้ง แล้วจัดระบบนิเวศใหม่ คัดเฉพาะหอยที่แข็งแรงลงเลี้ยง เกิดจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง อาจเกิดจากอุณหภูมิน้ำที่ร้อนมากเกินไป หรือเปลี่ยนแปลงไวในแต่ละวัน แก้ไขด้วยการเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้นในหน้าร้อน หรือหากตายในหน้าหนาว ก็ลดน้ำให้ต่ำลง ช็อกน้ำจากฝนตกหนักที่เข้าไปในบ่อ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำครึ่งหนึ่ง เติมน้ำใหม่เข้าไปในระดับเดิม หากบ่ออยู่กลางแจ้ง ควรมีสแลนช่วยพรางแสงและกันฝน น้ำเน่าเสีย เกิดจากการให้อาหารที่มากจนเกินไป เช่น เศษผัก ผลไม้ อาหารเม็ด ทำให้น้ำเน่าเสียเร็ว ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ ใส่ EM ให้อาหารอย่างเหมาะสม หรือพืชผักที่เก็บมาให้หอยกิน อาจมีสารเคมีตกค้างอยู่ เมื่อหอยกินเข้าไปก็ทำให้ตายได้ วางไข่แล้วตาย หลังจากหอยวางไข่เสร็จ หอยจะอ่อนแอมาก วิธีแก้คือ หลังจากวางไข่เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งเข้าไปรบกวน เหล่านี้ก็เป็นแนวทางการเลี้ยง การดูแลหอยปังเบื้องต้น ที่ได้เก็บรวบรวมมาฝากท่านที่สนใจ มีส่วนใดผิดพลาด ขาดตกบกพร่องไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ ตามเพจ ตามกลุ่ม ใน Facebook หรือในช่อง YouTube ซึ่งก็มีผู้เลี้ยงหลายๆท่าน ให้เราได้ศึกษาและนำไปใช้กันนะครับ หวังว่าเรื่องราวการเลี้ยงหอยปัง หอยอร่อยของคนไทย จะสามารถนำให้ท่านเอาไปต่อยอดกันได้นะครับ สวัสดีครับ